สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับ ก็ห่างหายนะครับกันไปเป็นสิบวันเลย พอดีก็มี ธุระนะครับ ต่างจังหวัดก็โอเคครับ กลับมาแล้ว เอ่อวันนี้ผมก็จะมานะครับ แนะนำ อุปกรณ์นะครับ ที่จำเป็นต้องมีเนาะถ้าเราจะเล่นลมนะครับ ที่ที่มันจำเป็นแหละครับบางบางอย่างก็ ก็แบบ ก็จริงๆอ่ะที่ผมจะพูดคือมันจะจำเป็นหมดแหละ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะ drop มาหน่อยก็อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ โอเค ก็เรามาดูนะครับ ชิ้นแรกเลยเนาะก็หนึ่งก็คือเอ่อหนีไม่พ้นนะครับ จาก เอ่ออุปกรณ์นะครับ ตัวหลักของเราเลยก็คือนะครับ ตัวปืนนะครับ แต่ก็ เอ่อควรที่จะนะครับ เป็นปืนที่มีทะเบียนนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อความสบายใจเนาะแล้วก็ เออมันไม่ใช่ปืนเถื่อนอะไรเงี้ย ก็จะดีหน่อยนะครับ เล่นให้สบายใจไปเลย ก็เอาเข้าสนามอะไรก็สบายๆนะครับ ก็มาดูตัวปืนนะครับ รายละเอียดตัวปืนก็มีที่จำเป็นต้องมีก็ มีอ่า สโคปนะครับ แล้วก็ขาทรายนะครับ ที่จำเป็นต้องมีนะครับจากนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับ ลูกนะครับ ลูกที่มีมาตรฐานนะครับ ที่จำเป็นต้อง ต้องมีมาตรฐานจริงนะเพื่อที่เราจะวัดนะครับ ความแม่นนะครับ วัดกลุ่ม ว่ามัน บางครั้งคือว่าเฮ้ยเราสงสัยว่ามันเป็นเพราะลูกหรือเปล่า ก็ตัดปัญหาไปใช้ลูกที่มีมาตรฐานนะครับ โอเค อาจจะราคาสูงหน่อยแต่ก็ ดีนะครับ ดีต่อ ดีต่อเราเองนะครับ ก็เลือกใช้ดูครับ ก็มีเยอะอยู่ครับ หลายยี่ห้อไป ผมไม่มีจำหน่ายนะครับ แค่แนะนำเฉยๆโอเค มาอุปกรณ์ที่สองครับ มองเห็นหรือเปล่า เอ่อเป็นนะครับ ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ก็ถามว่าทำไมไม่ใช้สูบมือก็ จริงๆ ถ้าสูบมือก็จะเหนื่อยหน่อยครับ ใช้ได้แล้วครับ แต่ว่าถ้าคนขยันสูบอะไรเงี้ยแต่เมื่อบางครั้งเราก็ต้องปล่อยลมออกเงี้ยแล้วเราก็ต้องเติมลมใหม่บางครั้งมันล้าทำให้เราขี้เกียจในการ เซตนะครับ ตัวปืนแล้วก็ความแม่นก็ต้องลดลงเลยแล้วเพราะเรายังทำได้ไม่ดีพอนะครับ แต่ถ้ามีตัว ปั๊มไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ จบเลยนะครับ เราจะอัดไปสักวันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าปั๊มถ้าสูบมือก็ เต็มที่นะครับสามครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ ถ้าถังใหญ่ๆก็น่าจะสองครั้งครับ โอเคนะครับปั๊มไฟฟ้านะครับ ก็ หาดูนะครับ ตามออนไลน์ได้ครับ ก็มีหลาย ยี่ห้อนะครับ ส่วนมากก็มาจากจีนนะครับ ทั้งนั้นนะครับ โอเคต่อไปนะครับ นี่นะครับ <coughs> อ่ะ ถังนะครับ ถังสำรองนะครับ ตัวนี้ครับจำเป็นต้องมีนะครับ ครั้งเราออกภาคสนามเนี่ย ไปสนามยิงปืนเนี่ยอะไรเราก็ต้องมีนะครับเราจะพกปั๊มไปก็ ยังไงอยู่นะครับก็ต้องมีน้ำมีอะไรลอยก็เยอะครับก็อัดไปจากที่บ้านไปเลยหนึ่งอัดเข้าของเราเองด้วยแล้วก็เอาถังสำรองไปก็น่าจะเพียงพอครับ อย่างของผมก็ ถังนี่มัน ศูนย์จุดสาม นะครับของตัวปืนก็ ตัวนี้อัดไปก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่ครับ สามสี่ ครั้งนั่นแหละครับก็เพียงพอครับต่อ เอ่อแต่ละครั้งก็ จับได้ประมาณสักแปดสิบ ลูกได้ก็ สี่ครั้งก็น่าจะสามร้อยน่าจะรู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคต่อไปอะไรอ่ะ เอาใกล้ๆตัวแล้วครับ กล้องวัดระยะนะครับ กล้องวัดระยะก็จำเป็นต้องมีนะครับ กล้องวัดระยะเพราะว่าเราเทสแต่ละระยะเนี่ย เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับ เรามานั่งเดาว่าเออ น่าจะอย่างนี้ไม่มันมันมันว่าน่าจะระยะกี่เมตรน่าจะอะไรเงี้ย ถ้าเราตัดคำว่าน่าจะออกไปอ่ะก็คือเราพูดได้เต็มปากเลยก็ระยะห้าสิบระยะเจ็ดสิบอะไรเงี้ย ถ้าพูดถ้าไม่ใช่ก็มันจะ ประมาณอะไรเงี้ยประมาณห้าสิบประมาณเจ็ดสิบเงี้ยคือมันทำให้การ เอ่อเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะพลาดได้นะครับโอกาสพลาดสูงเลยนะครับ ก็ จำเป็นต้องมีนะครับเออวันก่อนนะครับที่ ตกน้ำก็ตอนนี้ผมซ่อมได้แล้วนะครับก็รื้อออกหมดเลยแล้วก็เอาไดร์เป่าก็ใช้ได้คืนนะครับ โอเคจบผ่านไปนะครับกล้องวัดระยะมาดู ฝั่งขวามือผมบ้างนะครับก็ ตัวนี้พูดไปแล้วก็มีนะครับ แท่นนะครับ แท่นตัวนี้ก็ จำเป็นเหมือนกันนะครับในการที่จะ ใช้ในการ เซตกล้องนะครับตั้งกล้อง นะครับหรือว่าใครจะใช้ขาซ้ายก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีตัวนี้ก็จะดีหน่อยบางครั้งเราถอด ถอดเจ้าตัวกล้องออกจากตัวปืนนะครับ แล้วเราจะใส่ไปใหม่ หรือว่าเราซื้อมาใหม่เราจะติดตั้งใหม่ก็จำเป็นต้องมีนะครับ ก็ มันจะทำให้ กล้องกับตัวปืนเรานะครับเราปรับแต่งง่ายนะครับ อารมณ์ประมาณ อย่างนี้นะครับเดี๋ยว อย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็ง่ายนะครับ สำหรับการวาง เราก็ไม่ต้องฟรีแล้วครับก็แค่จับ กล้องมาใส่แล้วก็ขันน็อตแล้วก็ตั้งให้มัน เซน center ให้ที่สุดนะครับจุดกึ่งกลางนะครับมันก็จะง่ายนะครับ ประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตวางก่อนนะครับก็ ขาตั้งกล้องนะครับหรือ แท่นนะครับ วางปืนเนาะอย่างเงี้ยก็สมควรที่จะมี ต่อไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ที่หลัง ก็เป็นนะครับ เขาเรียกไอ้อะไรอะตัววัดความเร็วนะครับก็มีหลายยี่ห้อหลาย นะครับ ตัวนะครับ ก็ตัวนี้ ผมให้นะครับ ความจำเป็นนะครับจำเป็นมากนะครับ เพราะว่า เรามานั่งเดาว่าเอ้ยลำ สิบห้านิ้วสิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วสิบเก้านิ้วอะไรเงี้ย ว่าเฮ้ย เพราะว่ามีสมาชิกนะครับถามมาว่าพี่ลำสิบหกนิ้วเนี่ยของผมบล็อกแกนวาล์ว สองมิลเนี่ยวิ่งเท่าไหร่ วิ่งเกินแปดร้อยไหมอ่าผมไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับเพราะว่า มันก็อยู่ที่ค่าของสปริงนะครับเหมือนอ่าเช่นของผมนะครับ เอ่อ ตัวปืนผมนะครับผมตั้งเล็กไว้ที่แค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ผมก็สามารถที่จะยิง ได้ไปถึง เก้าร้อยสี่สิบ นะครับ เอฟ พี เอส สบายๆนะครับ ลูกฝาดำนะครับถ้าฝาแดงก็เป็นพัน เนี่ยขนาดลำกล้องตัวสั้นที่สุดนะครับ อย่างนี้นะครับมันก็เลย เอ่อมันไม่ใช่เฉพาะเอ่อความดันเล็กสูงแล้วก็จะยิงได้สูงตามนะมันอยู่ที่ tension ของสปริงนะครับ ว่า สปริงแข็งสปริงอ่อนอย่างเงี้ยมันก็ ต่อให้เราเปิดวาล์วสมมติว่าเราเราไม่ได้บล็อกแกนวาล์วเลยเราเปิดเต็มที่เลยแต่ว่าเราสปริงมันอ่อนมันก็เหมือนเดิมนะครับตั้งเล็กสูง สองพัน นะครับ มันจะเป็น ไอ้ลมในถังมันอาจจะไปดันวาล์วแข็งขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับยิงเยอะก็อาจจะยิงได้น้อยหน่อยนะยิงความเร็วได้น้อยต่ำลงมานะครับถ้ายิงตรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีแล้วก็จบเลยเราจะรู้ว่าเฮ้ยลูกนี้วิ่งเท่าไหร่เราควรเซตเท่าไหร่อะเพราะว่าลูกแต่ละลูกอะมันก็สมควรที่ เอ่ออยู่ที่ในเลนส์ของความเร็วของมันนะครับ ก็มีก็ จะช่วยให้ ดีนะครับดีดีดีมากนะครับก็ลองเลือกดูนะครับก็มีเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ของผมก็ไม่ได้ perfect อะไรมากมายแต่ก็มันก็ใช้ได้นะครับ โอเคก็ ต่อไปนะครับก็ อุปกรณ์นะครับเนี่ยชุดหกเหลี่ยมนะที่เราต้องเป็นต้องมีเนาะ เพราะว่าถอดซ่อมบ่อยก็ นี่ฮะ เอาสักชุดนะครับอ่ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับขอให้มันมาตรฐานหน่อยเนาะ ของผมใช้ก็ใช้ของไอ้โซเล็กนะครับ แบบมิลนะครับก็ จบครับตัวเดียวจบก็น่าจะครอบคลุมแล้วล่ะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นะ ใช้ตัวเดียวใช้กับปืนก็ครบครับ อืมอ๋อโอเคก็ อ่ะสุดท้ายแล้วฮะแถมให้ น่าจะทำงานก็แท่น เป้านะครับ ก็อันนี้ผมทำเองนะผมเอาขา ขาเตียงนะเก่าๆนะครับมาเชื่อมทำเองก็พอใช้ได้ครับ เราก็ติดนะครับ เป้าติดอะไรของเรานะครับ ก็ไปวางแล้วเราก็ เอา กล้องวัดระยะยิงใส่ไปว่าเฮ้ยมันกี่เมตรเราก็ไปวางตามเป้าสมมติว่าผมจะตั้งกล้องสามสิบเราก็ไปวางสามสิบก็ สบายๆครับ เราไม่ต้องไป เอ่อ อะไรอ่ะยิงกำแพงยิงต้นไม้อะไรเงี้ยก็ เอาเนี่ย ดีสุดละจบแต่ ของผมก็ทำแบบง่ายๆนะก็ พับเก็บได้นะ อย่างนี้ วาง วางนะครับ สบายๆนะ ก็ลอง modify เอาครับ adapt ใช้งาน นะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละครับโอเคก็สุดท้ายก็คือ นะครับคำนึงนะครับถึงความปลอดภัยนะครับพวกถังพวกอะไรก็ที่เราจะเอามาเล่นก็ ขอให้มันมีมาตรฐานนะครับ สากลยิ่งดีนะครับ แต่ว่า มันไม่มีมาตรฐานก็ความปลอดภัยก็ลดลงอันตรายกับชีวิตนะครับเพราะว่ามันเป็น ปืนนะครับแรงดันสูงเนาะ พี ซี พี ก็เป็นปืนที่แรงดันสูงมากครับเพราะว่า ร้อยสองร้อยบาร์นี่ก็ถ้ามันตุ้มตามมามันก็อันตรายนะครับสำหรับเราแล้วก็คนรอบข้างนะอะไรเงี้ย โอเคครับคงจะเอ่อ คลิปนี้คงจะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ ใครที่มีอะไรสงสัยก็สอบถามนะครับผ่านคอมเมนต์ได้นะครับก็ อาจจะเยอะหน่อยนะครับปืนลมแต่ว่ามันก็สนุกนะครับมันสนุกดีนะครับถามว่าเอ้ย ทำเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ใช้ลูกกรดไปเลยก็ก็อย่างที่รู้ครับผมก็มีทั้งสองกระบอก มันไม่สามารถที่ตัดสินใจได้มันก็ใช้งานคนละแบบนะครับลูกกรดก็คือ ใส่ลูกยิงได้เลยกับเราต้องมาปรับแต่งอะไรเงี้ยมัน เอ่อถ้าทางช่างเขาก็คงชอบอะครับแต่ว่าถ้าคนใช้งานก็อาจจะโอเคก็แล้วแต่มุมมองนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ค่อยมาดูแล้วผมจะหาคอนเทนต์ดีๆนะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ